วันนี้พี่จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับวิธีเพิ่มความกล้าเนาะโดยใช้ทฤษฎีสูตร 1-0 สูตร 1-0 เนี่ยเป็นสูตรที่แม่พีทเองนี่แหละสอนตัวพีทมาตั้งแต่เด็กๆว่าเวลาที่กลัวหรือไม่กล้าทำอะไรอะไรเงี้ยให้ลองใช้สูตรนี้ดูสูตร 1-0 คืออะไรก็คือสูตรที่ว่าพี่ต้องอธิบายก่อนว่าผลลัพธ์คืออะไร0 0หมายถึงอะไร0หมายถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมก็ไม่มีอะไรดีแล้วไม่มีอะไรแย่1หมายถึงเอ้ยมีอะไรดีวะเราได้บวก1ส่วนลบเนี่ยหมายถึงมันต้องมีอะไรแย่มีอะไรเสียไปสักอย่าง0กับ1หมายความว่าทฤษฎี 1-0 ที่แม่พีทสอนพีทมาแต่เด็กก็คือหมายความว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็ศูนย์เราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ถ้าเราออกไปทำอะไรบางอย่างเฮ้ยเรายังมีสิทธิ์ไม่1ก็0เพราะมันก็ไม่เสียอะไรนี่ถ้าเราออกไปลองทำอะไรบางอย่างคือ ถ้าออกไปทำคือถ้าออกไปอ่ะมันยังมีสิทธิ์ลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ถ้าอยู่กับที่ยังไงก็ไม่ได้แน่นอนเก็ตไหมพี่จะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าพี่จะสมัคร ประกวดแข่งขันอะไรสักอย่างแล้วกันสมมติว่าประกวดร้องเพลงอ่ะ ประกวดร้องเพลงนะแต่แบบไม่มั่นใจเลยโหยเราร้องเพลงได้ไหมเนี่ยร้องเพลงไม่เก่งเลยหรือไม่เคยแข่งมาก่อนอย่างเงี้ย สูตร 1-0 คืออะไรถ้าเราอยู่บ้านไม่ไปประกวดไม่ทำอะไรก็กลัวอยู่บ้านมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็คือศูนย์หรืออาจจะลบด้วยซ้ำนะเราพลาดโอกาสอะไรเลยไปอย่างแต่โอเคถือว่ามันคือศูนย์แต่ถ้าเราออกไปอ่ะไม่1ก็0นะก็คือได้หรือก็ไม่ได้ไม่เสีย เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะทุกคนว่าจะถ้าอยู่กับที่ไม่ทำอะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าออกไปทำอะไรบางอย่างก็ยังมีลุ้นว่าโอเคถึงไม่ได้ก็ไม่เห็นเสียอะไร แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็กดคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับในเพจโค้ชพีทโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย